เรียบร้อยครับผมงานแก้ระบบทั้งคันของ Fortuner ครับ จอเล่นได้ตามปกติครับ ชุด B ก็อยู่ตำแหน่งเดิมแต่เปลี่ยนชุดสายสัญญาณหมด หมดเลยนะครับ แล้วก็ทำสวิตช์ปิดเปิดให้ใหม่ครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ ปิดเปิด B นะครับผม Preamp ตัวนี้จะเป็นปิดเปิด power สองตัวนะครับ power ขับเสียงกลางแล้วก็ power ขับซับ เนียนๆครับ ได้ตามปกติครับ เสียงดังฟังชัดครับ เหมือนเดิมทุกอย่างครับผม เสียงออกเหมือนเดิมครับ ฝากไว้นะครับผมร้านเล็กๆแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม เต็มที่ทุกงานรับประกันงานวางระบบตลอดชีพครับผม โดยช่างเชาว์ชุมแพ วางระบบเนียบๆครับ ต่อรองไม้ด้วยนะครับให้มันระบายความร้อนครับ สวยงามครับผม อ่าไปดูชุดข้างหน้านะครับ ครับผมชุดสายแบตนะครับผม สำหรับชุดเสียงกลางนะครับเราจะใส่ฟิวส์นะครับผมเราจะใส่ฟิวส์ แต่ว่าถ้าเป็นชุด sub นะครับผมจะไม่ใส่ฟิวส์นะครับเพราะว่า power กับ ดอก sub มันต้องการกำลังไฟสูงครับ เราไม่ ไม่ควรที่จะใส่ฟิวส์นะครับผม ถ้าใส่ฟิวส์ปัญหาฟิวส์ละลายเกิดแน่นอนครับ สำหรับงาน Fortuner ดี โฟร์ ดี คอมมันเร็ว ครับผม อ่า ก็จะมีประมาณนี้ครับผมงานแก้ระบบทั้งคัน เนียนๆครับผม สายไฟไม่ละเกะละกาเหมือนเดิมแล้วครับ ระบบมาตรฐาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม อ่า ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ร้านเล็กๆแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ คิวงานยังมีอีกเพียบครับ จองคิวเข้ามาได้นะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ โอเคป่ะนม โอเคป่ะ
โอเคครับโอเค
จบป่ะ จบแท้ป่ะ
จบแค่ครับจบแค่
ขอบคุณครับ ช่างเอิญลูกค้าการันตีแล้วครับ โอเคครับผม บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ